ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ยามมื้อแลงนะครับเนาะ ของมือวันนะครับ วันอังคารนะครับที่7นะครับเนาะ ครับวันอังคารที่7นะครับมื้อนี้นะครับเนาะ เอาเซียนนาดีนะครับจะมาลงแนวทางนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC งวดประจำวันที่นะครับเนาะ วันพุธที่8นะครับ พฤษภาคม 2567ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง FC ล่างอย่างเดียวนะครับ ครับเพิ่งจะเป็นนะครับ คลิปแรกนะครับที่เซียนนาดีเพิ่งจะมา แยกบนแยกล่างให้พี่น้องเฮานะครับ ครับแต่สูตรนะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีบ่ได้เปิดเผยสูตรเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะจังค่อยเอามาลงให้พี่น้องเฮานะครับ สำหรับสูตรนะครับไม่เปิดเผยนะครับ เอาแต่ตัวเลขก็พอแล้วพี่น้อง FC ถ้าพี่น้องยังมีความมั่นใจในตัวของ แอดนะครับเนาะ ครับเขาก็มาลุ้นต่อนะครับ ครับงวดนี้นะครับแยกบนแยกล่างนะครับแต่ยังพันจับคู่นะครับ นี่คือชุดนี้เป็นชุดวิเคราะห์ล่างอย่างเดียวนะครับพี่น้อง FC ครับเลขล่างนะครับเนาะ ครับเลขล่างก็คือหลัก ร้อยกับหลักพันครับพี่น้อง FC หลักร้อยกับหลักพันนะครับสิมาตัวใดเนาะครับเนาะ หลักร้อยกับหลักพันนะครับ เอารอบนี้นะครับ หลักร้อยกับหลักพันนะครับพี่น้อง FC มีโอกาสมาได้ก็คือ ครับมี0นะครับ มี3นะครับพี่น้อง FC มี0มี3นะครับ แล้วก็ มี1นะครับ มี0มี3มี1ครับพี่น้อง FC ครับล่างอย่างเดียวนะครับลาวพัฒนานะครับ หลักร้อยนะครับ หลักพันนะครับพี่น้องพี่ ครับหลักร้อยหลักพันนะครับมี0มี3มี1นะครับ บนอย่างเดียวนะครับพี่น้องซี่คลิปที่แล้วนะครับเนาะบนอย่างเดียวนะครับ ครับผลให้เราออก191นะครับ269นะครับ191 269เลขล่างออก12นะครับ ครับนี่คือผลหวยเล่ารอบที่แล้วนะครับเนาะออกนะครับ ครับหลักร้อยนะครับพี่น้องซี่ ครับเดี๋ยวเส้นนาทีเสียวปากกา สี่ให้เบิ้งนะครับเนาะหลักร้อยก็คือ2นะครับพี่น้องซี่กับ1นะครับ ครับสิมีโอกาสมาเป็นตัวใดนะครับในสูตรของเซียนนาดีก็ เฮ็ดออกมานะครับเฮ็ดออกมาเรียบร้อยแล้วก็ได้0ได้3ได้1นะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้องเฮาสามารถเอาไปจับคู่กันได้นะครับเด้อกับคลิปที่แรกนะครับเนาะนี่คือคลิปที่แรกหลัก สูตรบนนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เอาพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาแคปจอไว้แต่เบิ้งนะครับเนาะแต่เบิ้งถ้าจับคู่นะครับ ครับพี่น้องเฮาสามารถเอาไปจับคู่กันได้นะครับเนาะ0 3 1นะครับ หลักร้อยกับหลักพันครับพี่น้อง FC หลักร้อยหลักพันนะครับเอามาประกบได้นะครับเด้อก็มี1มี8มี5นะครับ ครับลองจับคู่เบิ้งนะครับพี่น้อง FC ครับจับคู่เบิ้งนะครับ ครับอยู่ในนี้นะครับพี่น้อง FC มีโอกาสมาหลายที่สุดนะครับเนาะตัวเลข1ก็มาชนกันนะครับพี่น้อง FC 8นะครับไม่มีตัวชน8กับ3นะครับ เอาจับเวียนกันล่องเบิ้งนะครับ3กับ5นะครับ หรือว่า5กับ0ประมาณนี้นะครับเนาะ หรือว่า0กับ1ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสี้ยนนาดี จะคัดให้พี่น้องเข้าก็คือ ช่วงประมาณ บ่เกิน 10 นาฬิกานะครับเนาะมื้อ อื่นนะครับ <coughs> บ่เกิน 10 นาฬิกานะครับพี่น้องพี่ ครับสิจับคุยพี่น้องเฮานะครับ สูตรล่างอย่างเดียวนะครับ ครับถือว่าเป็นเลขวิ่งล่างนะครับพี่น้องซี่031นะครับ อันนี้มาบนนะครับเนาะ185นะครับก็ต้อง balance กันคือเก่านะครับตัวเลข ครับถ้าหลักร้อยนะครับ มา1ที่มีโอกาสแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องซี่ ถ้าหลักร้อยมา1มีโอกาสแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้านะครับ แคปหน้าจอนะครับเอาไปวิเคราะห์เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องซี่ ครับเส้นอดีก็คัดมาให้พี่น้องเข้าคักแล้วเนาะครับเนาะก็คือ ตัวเลขนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องซี่ ครับยังคงที่เหมือนเดิมนะครับ ครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอาสีใส่ให้ไรพี่น้องเขาเห็นนะครับชัดเจนนะครับ อันนี้สูตรล่างนะครับ สูตรเลขวิ่งล่างนะครับพี่น้องซี่ ครับเข้าไปตามขั้นตอนนะครับพี่น้องซี่ กลับไปตามขั้นตอนวิเคราะห์เจาะลึกให้พี่น้องเข้าก่อนนะครับจ้องคอย มาฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับให้พี่น้องเข้านะครับ ครับใส่ให้ไล่ไว้ก่อนนะครับเนาะ มี 1 มี 8 มี 5 นะครับ คลิปที่แรกนะครับพี่น้อง FC คลิปที่แรกก็คือบนอย่างเดียวนะครับ มี 1 มี 8 มี 5 นะครับ มาบนนะครับ อันนี้มาล่างนะครับ <coughs> ครับมี 0 มี 3 มี 1 นะครับ หลักร้อยหลักพันนะครับลาวพัฒนานะครับ ครับอยากเข้าใจนะครับพี่น้อง FC ไม่ต้องเลื่อนคลิปผ่านนะครับฟังตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ตัวเลขก็แอดก็จะจับคู่ให้พี่น้องเฮาก็คือประมาณช่วง10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาประมาณนี้นะครับเนาะขอเวลาใจเย็นๆพี่น้อง FC เลขมันสิออกมาแต่ละเที่ยวแต่ละรอบเฮาต้องวิเคราะห์เอาให้พี่น้องเฮานะครับ เอาให้อยู่บ่อยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแอดนำนะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ทั้ง2คลิปนะครับเนาะนี่คือคลิปที่แรกนะครับพี่น้อง FC บนอย่างเดียวนะครับ คลิปที่2นะครับเนาะครับนี่คือ EP 1นะครับครับ EP 3นะครับฟันธงนะครับพี่น้อง FC จับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับฟันธงนะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งรูดเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับเอาไปวิเคราะห์เบื้องซอยกันนะครับพี่น้อง FC เรากะผู้ใดนะครับจับคู่ได้นะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง FC ระวัง 031 นะครับประกบคู่กับ 185 นะครับพี่น้อง FC ครับเบิ่งให้ดีนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ติดมานะครับ ก็ต้องเป็นลักษณะนั้นอยู่แล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับลาวพัฒนาออกในรอบเดียวก็คือแยกบนแยกล่างก็คือ 191 269 นะครับ269เอาไปเป็นรางวัลบนนะครับ269นะครับพี่น้อง FC เอาไปเป็นบนนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักพันนะครับเอามาเป็นล่างนะครับพี่น้อง FC หลักร้อยหลักพันเอามาเป็นล่างนะครับก็เลยเป็น 12 นะครับเนาะครับรอบนี้นะครับเซียนดีก็ยังมีความมั่นใจคือเก่านะครับเนาะที่จับคู่ให้พี่น้องเข้าแค่นี้นะครับเนาะตัวเลขนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง FC กับเขาคือเขาหลุดคือหลุดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ